สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัล 72207 ค่ะ และเลขเด่นของเราในวันนี้หยุดทำงานไปแล้วนะคะ และสูตรนี้แอดมินก็จะขออนุญาตหยุดเช่นกันค่ะ และเรามาดูสูตรใหม่กันนะคะสำหรับสูตรเดิมตรงนี้ 10 บนบวกได้เลข 5 ก็จดเก็บไว้นะคะ และสูตรนี้แอดมินจะยกเลิกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรใหม่กันเลยนะคะ และนี่ก็คือสูตรใหม่ที่แอดมินได้ไปเปิดดูในโปรแกรมสูตรหวย Power List นะคะ นั่นก็คือเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวใช้ได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง สูตรในวันนี้ก็คือหลักร้อยบวกด้วยเลข 2 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะจากสถิติหน้าจอตรงนี้จะเห็นว่ามีถูกผิดเป็นระยะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้สูตรนี้กันเป็นวันแรกค่ะ หลักร้อยได้แก่เลข 7 และบวกด้วยเลข 2 ตามสูตรนะคะ7บวก2ได้ 9 ค่ะ เราจะเอาเลข 9 มาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 0 ค่ะ เอาละค่ะในวันนี้จะได้ 9 กับ 0 เอาไปใช้งานกันนะคะ และแอดมินจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีก 1 ชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ 2 ตัวมา 1 ตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่านเฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ